やれやれだぜ。
สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Puzzle หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยละกัน ก็สำหรับ Puzzle นี้ก็จะมีแท่งเสาที่เป็นแท่งเสาธาตุทั้งหมด 3 แท่งก็คือไฟฟ้าหินแล้วก็ลมถูกไหมครับ วิธีการจัดการให้เราดูเจ้าตัว Seelie เป็นหลัก Seelie ที่อยู่ติดกับแท่งไฟฟ้านะครับ เขาจะบอกจุดให้เราทำตามเขาก็คือตีตามแท่งเสาตามตัว Seelie ที่บอกนะครับ ส่วน เจ้าตัวแท่งเสาไฟฟ้าเนี่ยที่มี Seelie อยู่ถูกไหม มันจะเป็นเกาะเนาะเกาะที่เราเล่นหลังจากทำ quest เสร็จ quest คาซึฮะเสร็จเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนเกาะได้เนาะทั้งหมด 9 รูปแบบด้วยกัน เจ้าเกาะที่มีแท่งเสาไฟฟ้าอยู่ก็ห้ามเปลี่ยนนะครับ ให้ทิ้งไว้อย่างนั้นไปเปลี่ยนเกาะอีกฝั่งหนึ่งแทน เพื่อที่เราจะได้ตามหาเจ้าแท่งเสาอื่นต่อนะครับ แล้วก็ทำตามที่เจ้าตัว Seelie บอกนั่นเอง โอเค ก็ไปดูวิธีการได้เลยครับ
よっ。はっ。何か面白いものはあったか？
ワクワクする事件が間もなく。はっ。いや。はっ。お宝を逃がさないでよ。振る舞わなくっちゃ。いろんなところを見回って証拠を集めないとね。
新天道地。揺らぐことなし。新天道地。来た甲斐があった。
หลังจากที่เรา ทำทั้ง 3 แท่งเสร็จนะครับ เสาไฟฟ้าหินแล้วก็ลมเสร็จก็ให้เรากลับไปหาเจ้าตัว
いざ。
Seelie ดังกล่าวนะครับ แล้วเราก็วิ่งไล่ตามเขาเนาะพอวิ่งไปถึงจุดสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นกล่องทองนั่นเอง ซึ่งจุดสุดท้ายก็ไม่ได้ไกลเลยนะ ก็คือจุดที่เราเปลี่ยนเกาะนะครับ ซ้ายขวา ก็ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าเกิดมี puzzle อะไรที่ ทุกๆคนไม่เข้าใจผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมละกัน
偶然の出会いには
เจอกันครับผม
趣がある。
บ๊ายบาย